สนับสนุนโดย East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้รายการคนรักโลกจะพาคุณผู้ชมไปติดตามแนวคิดในการทำการเกษตรในเมืองหรือ City Farm ครับซึ่งถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่จำกัด แต่ว่าคุณผู้ชมนั้นก็สามารถนำแนวคิดนี้มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้ด้วยครับ
พื้นที่เล็กๆของบ้านหลังหนึ่งในซอยลาดพร้าว 71 ของคุณนครลิมปคุปตถาวร หรือที่หลายคนเรียกเขาว่าเจ้าชายผัก ได้ถูกปรับปรุงพื้นที่จากพื้นปูน ให้กลายเป็นแปลงปลูกผักหลากหลายชนิด และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของศูนย์การเรียนรู้วิถีเกษตรชาวสวน โดยคุณนครได้ร่วมมือกับมูลนิธิเกษตรกรรมแบบยั่งยืนประเทศไทย จัดทำเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านซิตี้ฟาร์มที่จุดประกายให้คนเมือง โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร หันมาสนใจการปลูกผักแบบเกษตรอินทรีย์ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะแอมก็อยู่กับคุณปรินซ์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของแปลงปลูกผักในเมืองที่เรานั่งอยู่ที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้คุณปรินซ์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าสถานที่ที่เราใช้ปลูกผักนะคะบริเวณนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
อ๋อตรงบริเวณนี้นะครับก็แต่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ตึกร้างนะครับที่เป็นพื้นที่ของครอบครัวเรา
ค่ะ
นะครับและยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
ค่ะ
คือเมื่อก่อนนะผมปลูกผักกินเองเนี่ยคือปลูกอยู่บ้านฝั่งโน้น
ค่ะ
ที่เล็กกว่านี้ประมาณ1 ใน 6 1 ใน 7อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับทีนี้
อืม
พอย้ายมาปลูกฝั่งเนี้ยก็เลยแต่ก็เมื่อก่อนเป็นพื้นปูนทั้งหมดเลย
ค่ะ
พอตปูนทิ้งแล้วก็พอดีพี่เขาทำพวกรับเหมาก่อสร้างอ่ะเขาไปหาดินมาให้ตอนแรกดินไม่ดีเลยเราก็เริ่มจากการปรับปรุงดินก่อน
ค่ะ ก็คือเราต้องเตรียมดินก่อน
อย่างเงี้ยครับ ก็คือเตรียมดินก่อนนะครับ
ค่ะแล้วเริ่มต้นปลูกผักนี่มากี่ปีแล้วอะคะ
ผมปลูกผักเป็นนี่ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนเราเรียนมหาลัยนะครับคือผมเป็นคนกรุงเทพเด็กกรุงเทพเลยเราไม่เคยปลูกต้นไม้มาก่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีทักษะชีวิตเรื่องพวกนี้เลยแต่ว่าพอเรามาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยประมาณ10 ปีที่แล้วประมาณปี 45 ก็ได้มาสนใจเรื่องอย่างนี้เพราะว่าตอนนั้นอยู่ปี 2 นะครับแล้วก็มีในมหาวิทยาลัยเนี่ยผมจบที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ที่ศูนย์รังสิตนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็สาขาเทคโนโลยีการเกษตรที่นั่นโชคดีว่าเรามีรายวิชาหนึ่งที่เรียกว่าการเกษตรยั่งยืน
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นวิชาบังคับให้นักศึกษาต้องเรียน
ค่ะ
ทีนี้นะครับแล้ววิชานี้เขาก็เปิด มุมมองให้เราเห็นว่ามันมีการเกษตรอีกมิติหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่แบบว่ามันเป็นการเกษตรที่ไม่ได้มุ่งเน้นเอากำไรนะแต่ว่าไม่ได้มุ่งเน้นการผลิตแบบเชิงอุตสาหกรรมแต่เป็นการผลิตแบบเพื่อรักษาคุณภาพชีวิต
ค่ะ อืม
แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆเอาไว้ก็คือรักษาดินน้ำป่าอะไรต่างๆไว้ได้
ค่ะ
พอผมได้ทดลองใช้เนี่ยมันก็เห็นผลจริงๆว่า มันเป็นไปได้นะไอการเกษตรแบบนี้ที่แบบว่าเราไม่ใช้สารเคมีเลย
ค่ะ อืม
ต่างๆหลังจากนั้นเราก็เรียนรู้จากหลายๆที่ นะครับไปเรียนรู้จาก ในเครือข่ายที่ทำเรื่องพวกนี้เครือข่ายเกษตรทางเลือกโชคดีว่าได้ไปฝึกงานต่างประเทศอีก
อืม
เราก็เห็นว่าต่างประเทศก็มีแนวโน้มเรื่องอย่างนี้มานานแล้วอย่างผมไปออสเตรียอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาทำเกษตรอินทรีย์สมัยนั้นเนี่ยเขาคุยได้เลยว่า1 ใน 10ของเขาเนี่ยทำเกษตรอินทรีย์ เราก็เลยมีความประทับใจแล้วก็กลับมาทำกิจกรรมนักศึกษาแล้วพอเรียนปริญญาโทต่อ
ค่ะ อืม
เรียนปริญญาโทต่อเราก็สนใจเรียนต่อที่เรียนด้านนี้เพราะที่ภาควิชาเปิดหลักสูตรปริญญาโทเกษตรยั่งยืนพอดีแล้วก็เรียนต่อหลังจากนั้นก็มีโอกาสทำวิจัยทำอะไรต่างๆทำวิจัยทั้งของนักศึกษาที่มาแลกเปลี่ยนแล้วก็ของตัวเองที่แล้วของอาจารย์อะไรต่างๆที่เขามาให้ทำเงี้ยฮะติดตามสถานการณ์เกษตรอินทรีย์ในบ้านเราเราก็มีโอกาสได้เรียนรู้จากหลายกลุ่มเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คือนั่นเป็นที่มาแล้วก็แรงบันดาลใจคือเหมือนกับว่าคุณปริ้นเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ตั้งแต่สมัยเรียนเราเรียนมาทางด้านนี้โดยตรงด้วยใช่ไหมคะแล้วทุกวันนี้อย่างในพวกหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะเขาเน้นให้คนเนี่ยหันมาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมากแค่ไหนคะ
ครับ ครับ ก็มีมากขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับแต่ก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้มันเป็นการเกษตรกระแสหลักได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่า ในอนาคตมันก็มีแนวโน้มที่เติบโตได้ดีนะครับโดยเฉพาะว่าสมัยก่อนเนี้ยเรายังต้องเรียกว่าหลักสูตรการเกษตรยั่งยืนนะเพราะว่าการเกษตรยั่งยืนมันมีหลายรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจจะมีเกษตรผสมผสานก็ได้หรือจะเป็นวนเกษตรหรือเป็นอะไรต่างๆแต่ว่าการเกษตรทุกอย่างที่เป็นเกษตรยั่งยืนเนี่ยต้องพึ่งตัวเองได้
ค่ะ อืม
แล้วก็มีสร้างความหลากหลายของกิจกรรมภายในสวนแล้วก็มีความเกื้อกูลภายในสวนภายในฟาร์มของเราเอง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักเดียวกันกับเรื่องของการเกษตรอินทรีย์และเกษตรอินทรีย์นี่จะเน้นเรื่องของการ
อืม
คอยตามธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับทำงานร่วมกันกับธรรมชาติมากกว่าการที่เราจะไปบังคับให้ผลผลิตมันออกมาอย่างการที่เราใช้สารเคมีสังเคราะห์ต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้การเรียนการสอนเหล่านี้มันก็เติบโตขึ้น
ค่ะ
จนที่มหาลัยที่ผมจบมาอย่างธรรมศาสตร์เนี่ยเราก็มีหลักสูตรปริญญาโทการจัดการเกษตรอินทรีย์ขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งดีกว่าหลักสูตรเกษตรยั่งยืนที่ผมเรียนตรงที่ว่า มันเป็นสหวิทยาการเราจะจบอะไรมาก็สามารถที่จะเรียนได้
ค่ะ อืม
ในหลักสูตรนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็เห็นว่ามันเป็นการเติบโตนะครับและหลายๆมหาลัยนะครับก็เริ่มมีคนสนใจมีนักวิจัยมีอาจารย์และก็มี
ค่ะ
วิชาเรียนนะครับที่จุฬายังมีเลยนะครับที่จุฬาตอนนี้ก็มีนักศึกษาเนี่ยกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเนี่ยครับเขาก็อยากจะขอเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วผมถามว่าเขามาเรียนรู้วิชาอะไรเขาบอกมีวิชาเกษตรอินทรีย์ด้วย
อืมค่ะ อืม
นี่นะครับเป็นของปริญญาตรีนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งแม่โจ้นะครับแม่โจ้ที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
สถาบันเกษตรใหญ่ๆก็ยังมีนะครับแม้กระทั่งมอเกษตรเองอย่างนี้ก็หันมาสนใจ
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเติบโตไปมากกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อืมค่ะแล้วทุกวันนี้นะคะกระแสของคนในเมืองเนี่ยเขามีความนิยมในเรื่องของการปลูกผักไว้กินเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะคะในบ้านเราอะค่ะ
ครับ ผมคิดว่ามันเติบโตได้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกที่ทำเนี่ยตอนแรกที่เริ่มอบรมปลูกผักเนี่ยคนที่มาอบรมเนี่ยก็คือจะเป็นคนแบบเกษียณอายุเนาะหรือไม่ก็เป็นคนป่วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือแบบคนพวกนี้คือเขาอยากจะหาชีวิตหลังเกษียณหรือแม้กระทั่งแบบว่าพอตัวเองป่วยเป็นมะเร็ง
ค่ะ
นะครับหรือว่าป่วยเป็นโรคอันตรายอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยากจะมาเรียนรู้วิธีการพึ่งตนเองด้านสุขภาพด้านอาหาร
ค่ะ
แต่พอหลังๆเนี่ยมันเป็นเทรนด์แบบใหม่
อืม
นะครับคนที่มาเนี่ยอายุจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับอายุจะน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆจนเดี๋ยวนี้เด็กประถมเด็กอนุบาลก็ยังมา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับมันกลายเป็นกระแสที่ให้เห็นว่า คือมันผมพิเคราะห์ว่ามันเป็นกิจกรรมง่ายๆ
ค่ะ
ที่ใครก็ทำได้
ค่ะ
นะครับที่ทุกคนก็สามารถเข้าร่วมได้แล้วก็เป็นกิจกรรมครอบครัวเป็นกิจกรรมของชุมชนหลายโรงเรียนก็เอาไปทำเป็นกิจกรรมเพื่อการศึกษา
อืม
หลายโรงพยาบาลเอาไปทำเรื่องการบำบัดให้กับผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับหลายออฟฟิศเอาไปทำเป็นสวัสดิการหรือว่าเป็นชั่วโมงแห่งความสุขให้กับพนักงาน
ค่ะ ค่ะแล้วแนวโน้มในอนาคตล่ะคะมันจะเป็นยังไงบ้างคือว่าเราจะสามารถแบบว่ากระตุ้นหรือว่าให้คนเนี่ยในเมืองเนี่ยนะคะหันมาทำกิจกรรมแบบนี้ยังไงบ้างคะ
อย่างเงี้ยนะครับ ผมคิดว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยคือคนเขาจะกระตุ้นกันเองฮะ
ค่ะ
ก็คือ เราก็เป็นเพียงแค่แบบว่าหาเพื่อนเพิ่มขึ้นคนที่อยากจะทำเรื่องราวการปลูกผักการเองตรงนี้
ค่ะ อืม
เพราะว่าอันนึงเนี่ยผมคิดว่า คนเนี่ยก็จะเรียนรู้จากหลายๆช่องทาง
ค่ะ
นะครับคนป่วยก็มาคนรักสุขภาพก็มาคนที่อยากจะหาไลฟ์สไตล์ที่มันสร้างความสุขกับชีวิตโดยที่ตัวเองไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ตัวเองไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็จะมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวเหล่านี้มันก็จะส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน
อืม
อันนี้นะครับในอนาคตซึ่งแต่ละคนที่เขาอยากจะเข้ามาร่วมตรงนี้ แล้วอีกอย่างผมว่า มันจะเป็นการ ตอบโจทย์กับวิกฤตที่เรากำลังเผชิญร่วมกัน
ค่ะ
นะครับมันเป็นการ ดึงพลังบวกออกมาช่วยกันในแต่ละคนนะครับเพราะว่าอย่างวิกฤตที่เรากำลังเผชิญตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับสภาพแวดล้อมมันแปรปรวนนะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่เราเรียกว่าสภาวะโลกร้อนหรือสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความแปรปรวนทางธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับการเกษตรในปัจจุบันนี้มัน จะทำยากขึ้นนะครับแต่การทำยากขึ้นเนี่ยมันก็ส่องแสงสว่างมาตรงที่คนเมืองหรือว่าคนที่ทำเกษตรอยู่ในเขตเมืองเนี่ย
ค่ะ
ให้เขาเห็นโอกาส
อืม
นะครับคือไม่ใช่แปลงใหญ่ๆผลิตเยอะๆแล้ว
ค่ะ
แต่ในอนาคตมันจะเป็นแบบเล็กๆและงดงาม
ค่ะ
นะครับก็คือทำน้อยแต่ได้มากก็คือได้ความสุขมาก
ค่ะ
ตัววัดก็จะเป็นตัวอื่นไปไม่ใช่เรื่องเงินทองหรืออะไรอย่างเดียว
อืม ค่ะ
เนี่ยครับ
ก็คือได้ทั้งความสุขได้ทั้งสุขภาพที่ดีด้วยแล้วก็ยังช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ